KEY WORLD ผู้นำด้านกุญแจ บริการรับไขกุญแจหรือเปิดกุญแจอย่างถูกกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นกุญแจบ้าน กุญแจห้อง หรือกุญแจรถ ไม่ว่าคุณจะลืมหรือทำกุญแจหาย หมดกังวลหายห่วง เรามีสาขาและช่างที่ให้บริการที่ดีที่สุดตลอด 24 ชั่วโมง ด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยไม่เหมือนใครทำให้ KEY WORLD เป็นหนึ่งด้านผู้นำในเรื่องกุญแจ ศูนย์บริการ KEY WORLD สามารถตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ ใช้เวลาไม่นาน ลดเวลานำรถยนต์เข้าศูนย์ที่ต้องเสียเงินเฉลี่ยครั้งละ 50,000 บาท และเสียเวลารอนานนับสัปดาห์ หรือเป็นเดือนอีกด้วย
คือถ้าเป็นสมัยก่อนก็คือคำว่า KEY WORLD เราอาจจะพูดเป็นคำจำกัดความของศูนย์รวมกุญแจ แต่ปัจจุบันเนี่ยเราเปลี่ยนคอนเซปต์หรือเปลี่ยนสโลแกนหมายความว่า KEY WORLD เนี่ยเราจะเปรียบเสมือนกับsecurity world ความปลอดภัยทุกอย่างเนี่ยจะรวมอยู่ใน shop หรือในบริษัทของเรา ผมรู้สึกว่าในรูกุญแจหนึ่งรูเนี่ยมันมีเสน่ห์ตรงที่เรื่องของความ security คือแค่หนึ่งรูเนี่ยแต่ว่ามันมีความหลากหลายของรหัส คือมันไม่ได้จบอยู่แค่ภายในรูกุญแจเล็กๆมันมีเรื่องของกลไกที่ซับซ้อน หมายความว่ามันมี1ดอกกุญแจรถ1ล้านคันก็คือรหัสจะไม่ซ้ำกันเลย เพราะมีความซับซ้อนของรหัสอยู่นะครับ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกสนใจแล้วก็ศึกษาตรงนี้อย่างจริงจัง
ด้วยระบบกุญแจสมัยใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีระดับสูง โดยเฉพาะกุญแจฝังชิประบบไฟฟ้า หรือที่เรียกว่า Immobilizer รวมถึงเทคโนโลยีด้านระบบกุญแจอันทันสมัย และระบบกันขโมยกุญแจอัจฉริยะต่างๆ
นอกจากที่นี่เราจะมีบริการมีการจำหน่ายแล้ว แล้วเราจะมีเรื่องของการสอนอบรม บางคนที่สนใจธุรกิจเนี่ยก็อาจจะมาอบรมเป็นแฟรนไชส์หรือบางคนก็อาจจะอบรมอย่างเดียวเป็นช่างกุญแจแล้วเปิดร้านกุญแจแล้ว แล้วก็มาอบรมตรงส่วนนี้เพิ่ม ก็จะมีการบริการเรื่องของการอบรมเรื่องการสอนด้วย ส่วนใหญ่แล้วร้านกุญแจทั่วไปก็เหมือนกันนะแต่ว่าสิ่งที่เราเหนือกว่าและหลายหลายคนสามารถจับต้องได้คือความ มั่นใจเรื่องของความปลอดภัย ลูกค้าที่เรียกใช้บริการเราก็เพราะว่าเขาเห็นว่าเรามีตัวตนจริง และมีการเช็คหรือ support ตรงเรื่องของนี้จริงๆหมายว่าเราครบวงจรนะครับ แล้วก็คือทำที่นี่ทีเดียวจบ ทุกวันนี้กุญแจเนี่ยมันจะมีหลากหลาย คือแค่ดอกกุญแจหนึ่งดอกเนี่ยมันจะมีเรื่องของวัสดุที่คนนำเข้าหรือผู้ผลิตเนี่ยมีการทำหลายแบบ เช่น ร้านกุญแจทั่วไปอาจจะเป็นกุญแจทองเหลือง หรืออาจจะเป็นเหล็ก ซึ่งมันจะมีความไม่ยืดหยุ่นไขไม่กี่ทีก็หัก แต่ของเราเนี่ยจะเป็นทำจากผลิตโรงงานที่มาตรฐานส่งออก ว่าถ้าเกิดว่าเป็นกุญแจของเกรดที่ไม่ดีเนี่ยจะอาจจะเบากว่าทั้งที่ความหนาเท่ากันขนาดเท่ากันทุกอย่าง มันเป็นเรื่องของโมเลกุลของดอกกุญแจ ส่วนเรื่องของการทำกุญแจประเภทแบบ ลูกค้าลืมไว้ในรถ ส่วนใหญ่ช่างก็จะถ่างประตู ถ่างขอบประตูแล้วทำให้รถเสียหายมีฟิล์มหรือว่าขอบยางเป็นรอย ส่วนของเราก็คือจะเป็นการเปิดทางรูกุญแจ คือจะทำให้รถไม่มีรอย อันนี้เรื่องการเปิดทางรูกุญแจเปิดรถนะฮะ ส่วนเรื่องของการทำดอก ถ้าเกิดว่ากุญแจรถเขาทำดอกหาย ช่างทั่วไปก็คือจะต้องรื้อมีการเจาะมีการงัด แต่ของเราเนี่ยคือจะใช้เครื่องมือวัด ใช้กล้องเข้าไปส่องข้างใน เวลาทำก็คือจะไม่มีการรื้อไม่มีการถอด คือมาตรฐานทุกอย่างที่เรากำหนดมาเนี่ยเรากำหนดมาเพื่อให้ลูกค้า เพราะว่าการทำงานเนี่ยจะเร็วกว่าหรืออาจจะเท่ากัน แต่ว่างานที่ออกมาเนี่ยมันดีกว่า จนลูกค้าสามารถสัมผัสได้ถึงความเป็นมืออาชีพของเรา
มากกว่า 20 ปีที่ KEY WORLD ยังคงพัฒนาและลูกค้าระดับ VIP มากมายหลากหลายวงการ ให้ความไว้วางใจ คือสิ่งยืนยันเพื่อให้ลูกค้าได้มั่นใจ และเชื่อมั่นในการบริการของ KEY WORLD ว่ากุญแจคือสิ่งสำคัญที่จะใช้ไขทุกสิ่งในชีวิตได้
ก็ถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องกุญแจนะครับ ก็โทรปรึกษาเราได้ อยากจะให้เราเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณคิดถึงเรื่องกุญแจเป็นหลักนะครับ เรื่องของความปลอดภัยกุญแจบ้านกุญแจรถเนี่ยกุญแจตามตึกอาคารเนี่ยอาคารพาณิชย์หรือว่าบริษัทต่างๆเนี่ยคืออยากจะให้เราเป็นสิ่งแรกที่คุณคิดถึง แล้วจะเป็นคนวางระบบหรือเรื่องของกุญแจทั้งหมดให้กับคุณได้ ทุกอย่างที่มีรูทุกความปลอดภัยคิดถึง KEY WORLD ครับ